สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก ตอนนี้พ่อนิ่มก็กำลัง ประกอบนะคะชิงช้านะคะ ชิ้นที่สอง มันคือออกแบบนั้นแต่ว่า เอเลี่ยนจะช่วยพ่อเหรือลูก โอ้วัดมาแล้วใช่ไหมนี่ โอ้วัดมาเรียบร้อย ขยับลูกขยับ อ๋อ โอ้สวยมากเลยเนี่ย เริ่มงามแล้ว ใช้ค้อนตอกเข้านะคะก็พอดีเลยกับ เพราะว่าไปวัดเลือกเอาไม้สังไพรนะคะในสวน โอ้ได้ฟังพระเทศด้วยวันนี้ ทุกวันเพิ่งก็จะเทศทุกวัน เข้าไหมเนาะ ดูท่าจะไม่ได้แล้ว หมุนหมุนหมุน
ครับครับ
ครับครับ เข้าไม่ได้ก็ต้อง ไปเฉาะก่อนนะคะทุกคน นี่ ให้มันเรียวๆนิดนึงเอาเปลือกมันออกนิดนึง เรียบร้อย รอบนี้แหละพอดิบพอดี โอ้โอเคเลยนั่น เข้าแล้ว ฝั่งนี้จะได้ไหมล่ะคราวนี้ อ๋อต้องหาที่รองด้วย ได้แล้ว โอ้โห เคาะให้มันแน่น มันเข้าไหมพ่อดันเหรอ ดันไหม
มันติด
มันค้ำแล้วค่อยว่าแล้ว
มัน20 เซนมันห่างกันเกิน
แล้วเอาเท่าไหร่อันนี้
60 40นั่นแล้วนะ60 80ก็ตามขีด
อ๋อแล้วมันห่างเราต้องเอาให้มันได้แล้วได้แบบนี้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มันตูนกันแรง มันไม่ไปดัดยังไงมันก็ติดแล้ว
ตัดตัวนี้เข้า
ก็ลองดู โอ้โหเร็วมากแม่ครัวของเราแม่พีนะคะนี่
อาหารเย็นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทำไมเอาให้เยอะแท้
โอ้ย มันได้อันหลายห่ออยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณหมกหน่อไม้เรามาแล้วนะคะ แม่พีเพิ่นไป ทำหมกหน่อไม้นะคะโอ้ยเรียบร้อยเลยค่ะ ป้าดให้ตั้งหลายห่อ เยอะมากนี่กินถึงเช้าเลยแหละนะคะหมกหน่อไม้ เดี๋ยวลูกชายก็ออกมา
จับผิดบ่
นะคะได้แล้วหนึ่งอัน นี่ก็จะเอามา ไว้ตรงนี้ก่อนตรงกระสอบถ่านนี่ โหแมงเม่ามาแล้วบ่พ่อ
ฝนจะตกแล้ว ว่ามันก็สูงดีๆอยู่เลย
เออสูงนะเป็นรูปตัวอะไรเนี่ยสวยดีนะ เหมือนตัวเอเลยเนาะ
บอก
เขาเรียกว่าชิงช้าหุ่นเพรียวอันนี้ เหมือนรูปกระโปรงเลยนะ
พอดีงามสมัย
สวยใช่ไหม นี่พ่อบอกว่าพอดีงาม
สูงหน่อยมันก็บ่งามเลย
เออ
มันบ่แม่นนางแบบเนาะนางแบบมัน เที่ยวลุ่มแบบนี้นะนี่เด่น
โอ้แน่นแล้วเนาะ
เออแน่นแล้ว
เอออันนี้สวยดีนะมันไม่มี แบบ ไม้เยอะลุงพัง
นี่ มันบ่มีบาก ที่เดียมกระปุกกระปี
ไหนดูสิ
แต่
ปราณีตแล้วโอ
เรียบไหม้
ย นี่นะคะ FC รอยต่อแทบจะไม่มี
นี่ดูมัน ฝีมือวันเดียว
วันเดียวเนาะเอ้าหัดทำไป แน่นมากเอ้าชิ้นที่สอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยประกอบนะคะ
เดี๋ยวดูก่อน
นี่
ฝั่งนี้สาวใหญ่มานี่
นะคะเดี๋ยวพ่อนิ่มก็จะประกอบอีกอัน อีกขานะคะ อันที่สองอันที่สอง อันสองบ่อันนี้ สองก็เอาอะไรนั่นเข้าอยู่บ่ ก็ทำไมเย็บไวแท้ เราดันเข้าหมดแล้วค่อยเย็บได้หรือเปล่า มันจะเอาเข้าได้ไหม อ๋อไม่ให้มันเลื่อน เอาเชือกบ่ โอ้ซ้ายเชือก โอ้ ดันเข้า โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อ อ่ะเดี๋ยวแม่หมุนให้เข้าหรือยัง มาค่อยหมุนให้หมุนให้ กระดาษย่างอันนี้
ฮะ
นี่ใบอะไร
ใหญ่
มันใหญ่ไปบ่ โอ้ ไปเหลาก่อน อันนี้หัวสุดนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาเข้าพร้อมกันมา เดี๋ยวคุณแม่จะไปหมุนให้พ่อก่อน หรือพ่อจะหมุนบ่ ให้อีพ่อหมุนก็ได้เดี๋ยวนี่มา เดี๋ยวไปเอาเข้าดูให้ก่อน
มันตรงนะบ่ มันติด ตัวนั้นแม่มันติด พอตีแห้งเลย มันจะแตกได้
มันเข้าไม่เต็มได้ เดี๋ยวพ่อไปดูเอา มันเข้าหมิ่นหมายถึง เรียบร้อยนะคะ
ออกแม่
เอเลี่ยนก็มีส่วนร่วม ได้ละ ไปดูสิรู โอ้โห นี่นะคะ FC สวยมากรูกลมๆ
มันร้อนไหม
ก็จะไม่จับหรอก
บอกไว้นะนะ
ควันมากร้อนเดี๋ยวมันดาด
<laughs>
<laughs>
ร้อนค่อยบอก
นี่นะคะ FC ต้องได้
ค่อยว่าอยู่เด้
เอาออกทุกครั้งนะคะ
ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้น
โอ้ยร้อนแท้นอ
มันร้อนนะถึก
<laughs> เดี๋ยววางไว้ก่อน ปานครัวเม็ดมะขามบ่ อ้าว เร็วมากอันนี้
มันบาง
อ๋อ เป็นส่วนปลาย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบนะคะ เสาชิงช้ากันก่อน มา ประกอบไว้ มาจับไว้ เดี๋ยวพ่อไปเอาไม้มาก่อน ประกอบดูก่อนว่าพอดีไหม เดี๋ยวเขาขยับก่อนเด้อ
เจ้าเพ่บ่
แพ้อยู่ มาค่อยยุบอันนี้ไว้ดีกว่า
นี่จับเสา
เอาพี่จับไว้ก่อน ไป
เดี๋ยวเด้อ ยาวคนบ่เนาะ
โอ้ ยยาว
ฮะ
ยากกว่าอันนู้นอีก เออก็พอดีอยู่มั้ง มันมีความกว้างหน่อยบ่ เดี๋ยวเอาอีกอันมาเดี๋ยวเราค่อยตัดเข้า
โอ้มันยาวเลยเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อน
ก็กำลังงงว่าพ่อทำไมเอายาวยาวยาวเกินอันนี้ ทดสอบ
ทดลอง
ต้องยกขึ้นบอก